บทที่ 19 สระไอ ไม้ ไม้ ใหญ่ ปอไอ ไป ออไอ ไอ ฝอไอ ไฝ ขอยอไอ ไหล ดออกอดอก มอไอไม้ ไม้โท ไม้ ดอกไม้ ถอไอ ไถ นออันนา ไถนา ขอไอ ไข ไม้เอก ไข่ กอไอ ไก่ ไม้เอก ไก่ ไข่ไก่ ไฟ ไฟ ฟ้า ฟ้า ไม้โท ฟ้า ไฟฟ้า ยออมอยอง ไม้โท ร้อง หอไอ ไห ไม้โท ไห้ ร้องไห้ ชอชาโย โย ชาโย บทที่ 20 ชะอำ กออำกำ ยออำยำ ตออำตำ ขออำขำ ซออำซำ ปอป่า ซำป่า ซำซำ ปอยปี จำปี บอยสี ดออำดำ สีดำ ยออำยำ ยอใหญ่ ยำใหญ่ แม่แม่ ไม้เอก แม่ นอมนำ ไม้โท น้ำ แม่น้ำ กำกำ ยออำย ยอใหญ่ กำใหญ่